รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
นะโมนะ นะโมนะ
เอ๊ะ ผมยังไม่ตายครับผมแค่มาสะเดาะเคราะห์ที่บ้าบออะไรกันเนี่ย
อธิบายหลวงตา
มันต้องบางสกุลเป็นบางสกุลตายก็อย่างว่าเออมันเองตายแล้วแล้วพอ บางสกุลเป็นปุ๊บเองก็เหมือนเกิดใหม่ไง แต่มันจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
นี่ทำตายก่อนทำตายก่อน
พี่สมชายหรือไม่ก็ต้องแบบปลอมตัวให้แบบยมบาลจำไม่ได้เลย
นั่นไง
ปลอมตัวให้ยมบาลจำไม่ได้
ทำไง
ก็ไม่ยากนี่ครับผมก็ซื้อชุดสไปเดอร์แมนใส่
ก็จำได้อยู่ดีไปปลอมตัวเขา
นอนลงนอนลงนอนลง
ตัวด้วยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะได้ทำพิธี
ก่อนค่ะ
วัดอื่นไม่เห็นมีทำแบบนี้เลยนะ
มีวัดเดียว
หลวงตาไข่อะ
เขาเรียกว่าหลอกยมพบาล
โอ้
พนมมือไว้พนมมือไว้
อย่าไป
อ่าสาธุ
เดี๋ยวโอ้โห อ่า
มีปัดด้วย
หลวงตาครับ
เฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเป็นใครอะ
เฮ้ย ใครครับเนี่ย
จำไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้จักเลยนะ
อุ้ยตายแล้ว จำเราไม่ได้อย่างนี้ ยมทูตก็หาเราตายแล้ว
จำไม่ได้เลย
หลวงตาหลวงตาหลวงตา ว้าย
ว้าย
อะไรอะไร
อะไร นี่ถ้าไม่แต่งกับแกก็ตายจะมาทำไมตัวซวย
แหม ไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่งนี่กูไม่ได้อยากแต่งกับมึงหรอกไอ้สัตว์ประหลาด
เฮ้ยเดี๋ยว
จำได้ไหม
มันพูดอย่างนี้จำผมได้
รักษาฉะนั้นเนี่ยหลังๆรังแคเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย หลวงตา
อะไร
หลวงตาขาหลวงตาแขน
หลวงตาขาพอ
ต้องมาแจ้งหลวงตาสิคะเพราะว่าพวกหนูเนี่ยถูกลอตเตอรี่กันตั้งหลายแสนเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะพวกเรารวยแล้วค่ะหลวงตา
เออว่าแต่เจ๊เนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรเหรอ
ฉันเนี่ยนะฉันจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำนมเพิ่มอีกสองเต้า
ส่วนฉันนะจะเอาไปเปลี่ยนสีผิวเป็นสีแทนฝรั่งจะได้ชอบ ส่วนฉันน่าจะไปเกาหลีเพราะว่าไปทำหน้า
เออจะไปทำอะไรก็แล้วแต่พวกเองมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเว้ย
เอาไม่เกี่ยวได้ไงเหรอหลวงตาหนูนะกะว่าจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาปลูกกระท่อมให้
โอ้ยเอากุฏิดีกว่ากระท่อมขี้เกียจปีนบันไดเสียแล้วก็ ปีนไม่ได้เลย
โอ้โหอย่างนี้ถึงก็เอาบันไดพาดไปเด็ดบนต้นเลยเหรอ
ไม่กระท่อมที่นั่งวิปัสสนานี่แหละ
กุฏิ
กุฏิก็ได้
เดี๋ยวปลูกกุฏิให้จ้ะหลวงตา
เออ
หลวงตามีส่วนเกี่ยวข้องนะเพราะหลวงตาทำให้พวกฉันเนี่ยถูกนะ
เออมันจะมาเกี่ยวอะไรกับข้าถูกมันก็เรื่องของเองบุญนำกรรมแต่งเองนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าหรอก
ไข่ไข่เอ้ยไข่มันต้องเกี่ยวกับหลวงตาเต็มๆเลยไม่ต้องมาปฏิเสธ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบคนรวยหน่อย
หลบหลบนั่งห่างๆเศรษฐีหน่อย
เศรษฐี
เศรษฐี อะไรของมึง
โอ้ไปเลยที่รัก นี่นี่มาทำไมกันนี่มาทำไมมา
มามา
มาหวยหวย
ถูกเท่าไหร่
ถูกหวยเท่าไหร่
หลายแสนอยู่อะ
จะบอกทุกองค์ให้รู้ว่า
อะไร
อ้ว รวยเพราะหลวงตาไข่เพราะว่าอ้วถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
นิดนิดหน่อยหน่อยสิบห้าใบ
เท่าไหร่
เก้าสิบล้านด้วย
สิบล้าน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ซื้อเกงในให้พี่ใหม่นะใส่มาเจ็ดเดือนแล้ว
เสีย เสียจ๋า
อุ้ยตาย
สนใจอยากได้เมียหลวงไปดูเอ้ยเมียน้อยไปดูเล่นไหมจ๊ะ
เบาๆหน่อยนางเพี้ยน นี่เดี๋ยวมาถีบถวายเจ้าที่
หลวงตา
หลวงตา
เจ้าที่หลวงตา
เจ้าที่วัดนี้ก็ได้ นี่ผัววัดนะเว้ย
ก็รู้แหมเห็นถูกรางวัลที่หนึ่งก็อยากเสนอตัวฉันจะอยู่เฉยๆฉันจะอยู่ให้เป็นนะฉันจะไม่รบกวนบ้านใหญ่เลย
รับได้ไหมรับได้ไหม
ไม่ต้องพูดไม่ว่าจะให้สวยขนาดไหนก็ไม่มีใครเกินยายสมฉันไปได้
แต่ยังไงหลวงตาก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะ ในเมื่อถูกหวยรวยเงินแล้วก็หมั่นทำบุญทำทานทำใจให้สบายแล้วทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วทุกคนก็จะเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุเก้าเก้า
ว้าย
ก่อนเก้าเก้ามึงมีสาธรเท่านั้นเนี่ย
นั่นประดิษฐ์สาธุไปสาธร
ไอ้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะว่าก็เลยมีความคิดว่าอยากจะ เอาถวายลิเกสักเรื่องหนึ่งให้หลวงตาไข่
เออมันจะถวายข้าทำไมเอ็งถูกหวยรวยเงินมันไม่ได้เกี่ยวกับข้า
เออมันจะไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาได้ไง เอะแอะอะออ้าว
อะไร
นี่อาจจะเป็นที่ไอ้ไข่
ที่สักเนี่ย
ที่สักเนี่ยใช่ไหมเอ๊ะ อะโอ ไม่ใช่แล้วต้องเป็นคิ้วคิ้วสิบมิติที่อาจารย์อาจารย์หมูสักให้ เราอาจจะดวงดี
อะไรก็ไม่รู้ละแต่ว่ามาถูกหวยในช่วงที่สักไอ้ไข่ด้วยแล้วก็สักคิ้วสิบมิติด้วย
ก็ทำมาซะเยอะเลยเลยไม่รู้ว่าถูกหวยถูกอะไรรวยเพราะอะไรแน่
ที่จะมีลิเกถวายเพราะว่าศรัทธาหลวงตาไข่
ถูกต้อง
เป็นไงว่าจะมีลิเกถวายหนึ่งเรื่องหลวงตาโอไหม
เออ
ก็โอนะ
ได้ หลวงตา มีสามมีศูนย์เหรอ
ก็ได้อะโยม
ได้หรือเปล่า
ได้ได้ได้
จำได้ดูได้ไหม
นะโมนะ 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 นะโมนะโมนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับวันนี้ถือว่าท่านโชคดีมากได้มาชมลิเกกันฟรีๆเนื่องจากว่าเจ๊ลังเนี่ยถูกหวยรางวัลลอตเตอรี่ เก้าสิบล้าน แล้วก็นำลิเกเอามาแก้บนให้กับหลวงตาไข่
อ่าแล้ววันนี้เขาจะเสนอในท้องร่องอะไรครับ
ท้องเรื่อง
ท้องเรื่องอะไรครับอาจารย์
รอน้องกลับนา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินนะลิเกเรื่องนี้มีด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกครับอันนี้ชื่อเพลงผม
อ้าว
ปะโถอาจารย์หมูกันศาสตร์ค่ะ
กันเอง
นี่โปรโมทจังเลยนะคะเพลงอ่ะไม่อายเขาเหรอคะคุณ
ก็โถเอ้ยมีโอกาสแล้วมันก็ต้องเอาซะหน่อยนึง
อ๋อได้ได้ได้
ไม่ใช่ทำเก็บไว้ฟังเองให้คนอื่นเขาฟังบ้างสิครับเจ๊
จ้าจ้าจ้าถ้างั้นเดี๋ยวลิเกเสร็จอะขอด้วยได้ไหมอะลิเกแก้บนฉันขอแก้ล่างโชว์ด้วยได้ไหม
เฮ้ยงั้นแก้ตอนนี้เลยไหมล่ะ
ว้ายผัวนี่เมียเอง
เออเอางี้ดีกว่าไอ้เรื่องเพลงอะไรเอาไว้ก่อนดีกว่า
ครับผม
เรามาชมลิเกก่อนวันนี้จะเสนอในท้องเรื่อง
ในท้องเรื่องสังทองเรามีหลายตอน
มีตอนไหน
แต่เราจับเอาตอนสำคัญมาหนึ่งตอนครับ
ตอน
รจนาเลือกคู่
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ออกแขกกันเลยเฮฮัชชา เฮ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  เฮ เฮ ปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอร่อยดีเฮ ปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอร่อยดีเฮฮัลโหลโอเคเชิญชมลิเกกระดุกกระดิก ฉากแรกพบกับท้าวสามนมเหสีแล้วก็รจนา
อัวเกิดมาไม่เสีย ว่าลายเป็นเมียของผัว
แค่นี้มึงยังจดอีกเลย
อะไร ว่าเป็นเจ้าภาพผมจะทำอะไรก็ได้ เจลงเป็นเจ้าภาพวันนี้
อ่ะงั้นลองใหม่ลองใหม่
ว่าเกิดมาไม่เสีย ว่าลายเป็นเมีย ของผัว
อัวไม่ใช่คนชั่ว
มึงก็จดนี่
อัวไม่ใช่ คนชั่ว ได้เป็นผัวของเมีย
ว่าไลเป็นเมียของผัว
อัวเลยเป็นผัวของเมีย
ว่าเองชื่อว่าท้าวสามง อะไรอ่ะ
สามโมงเนี่ยอ้ว
หรือเป็นสามโมง
เออ
ว่าเป็นเจ้าภาพว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้
งั้นก็แล้วแต่มนเป็นไป
เป็นมเหสีหรือเป็นผัว
เออ
แล้วก็มีลูกชื่ออะไร
เนี่ยรจนา
อ่ารจนา
ก็เนี่ยก็เนี่ย
ร้องหน่อยร้องหน่อยรจนา
ร้องร้อง อ้าวทำไมไม่รับอ่ะลูกก็ร้องเลยวะ
ร้องพอร้องแล้วก็รับเลยนั่งงงอะไรเนี่ย ลิเกนี่เขาร้องอย่างนี้ลิเกแก้บน
ผมกลัวผมกลัวโยมพบาลจำผมได้
แล้วพอกหน้าขาวเลย
ใช่ครับ
เขาร้องแล้วรับด้วย
ร้องร้อง
นะร้อง
ร้องใหม่ ไอ้ที่ลูกร้องมาเนี่ยพ่อกับแม่ก็เข้าใจ
เข้าใจว่าไง
ไม่รู้มันเหมือนกัน
เราก็มีลูกด้วยกันเนี่ย
เนี่ยเจ็ดแปดคน
อ๋อโอ้โหตั้งเยอะ
เออนี่
ในเรื่องเขามีกี่คนวะ
เจ็ดคน
เจ็ดคนอ่ะ
นี่คนสุดท้องแล้ววันนี้ก็ได้โอกาสที่จะให้เจ้าเมืองต่างๆจะมาเลือกลูกสาวของเรา
เพราะไอพี่พี่เขามี
ได้ไปหมดแล้ว
มีผัวไปแล้ว
เหลือมันคนเดียว
นี่ยังไม่มีใช่ไหม
ยัง
แล้วเจ้าเจ้าเมืองต่างๆยังไม่มาอีกเหรอ
เอ้ยเจ้าเมืองต่างๆมายายตี
เฮ้ยเสนา
เออไอ้ตีนา
เลือกเป็นงิ้วเลยปะโถไอ้ตี
เสนา อืม
โอ้ยโอ้ย
ตายสมควรตาย
มันมันต้องมี
ต้องมี
มันต้องมี
ถวายบังคมถวายบังคม
ว่าชอบว่าชอบ
ยังไง
ถวายบังคมไปอะครับ
เออ
ตอนนี้เจ้าชาย มาทุกหัวเมืองเต็มหน้าประตูเมืองแล้วแล้วพะยะค่ะ
เต็มหน้าก็เรียกเขามาสิจะช้าทำไงล่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็หลัง
อ้าวเจ้าชายเร็วที่มาเลือกรจนาเชิญ
ให้ลูกได้เลือกแล้ว เออก็ไม่ชอบก็ดูก่อนดูใจกันก่อน
เพี้ยน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรำกับเขาทำไมอ่ะ
จะเต้นทำไมไม่ใช่รำวง
ไม่รู้ก็เห็นจังหวะมันสนุกดี
อย่าไปสนุกกับเขา อ้าวอ้าวอ้าว ไอเนี่ยต้องมีอะไรแปลกแน่
หอบใจโซโซไปวัด
มนแคนนี่มนแคนนี่ วอนหลวงพ่อรวยอ่ะ
แม่
ถวายบังเกอร์
จะไปสงครามที่ไหนวะถวายบังเกอร์นี่เป็นใครเป็นใครอะไรมาเลย
เก้ากระหม่อม
เอา
มีนามอยู่แล้วว่า
มึงเอาแค่แปดกระหม่อมก็พอตัวเตี้ยแค่นี้
เอออย่าเอาถึงเก้า
ถามจริงอะมึงจบกรมศิลป์มาได้ยังไง
แปดกระหม่อมฉัน
โอ้ย เก้าหม่อมฉัน
หม่อมฉันมีนามอยู่แล้วว่าเจ้าชายพลแห่งเมืองกกอก ครองเมืองมุกดาหารไม่ได้มีแค่มุกดาหารอย่างเดียวครองเมืองอโยธยา ไม่ใช่อโยธยาอย่างเดียว
นั่นนั่นนั่น
อโยธยาพาเชียลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่และประดังกันตังสงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีลำปางเมืองตังสตูลลำพูนชุมพรบ้านดอนชัยยาราชสีมาหัวหินปราจีนเมืองจันทร์นครสวรรค์เชียงใหม่อลัมนาลายพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบุรีบ้านหมี่อุบลสกลนครปฐมนครพนมสุรินทร์บินไปโกลกวกมาอุดรแล้วกลับมานอนที่นี่
อะไรอะไร
โอ้ทำไมร้องไห้ทำไม
ลิเกเรื่องนี้เขาร้องไห้กันตรงไหนวะ
ก็มาร้องอะไรตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาจะร้อง
ยังเหรอ
ต่อ
นะโมนะ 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 นะโมนะนะโมนะ นะโมนะ นะโมนะ
นี่
แล้วแล้ว
อยู่ที่ไหนแน่
เจ้าชายพลเมืองกกอก
แล้วแล้วของเนี่ย
เก้ากระหม่อมนั่นมาจากเมืองล้านนา
ใช่เชียงใหม่เชียงราย
เชียงไฮ้
ว่านี่มีญาติอยู่เชียงไฮ้ว่าเป็นของจริงนะแต่ว่ามีญาติอยู่เชียงไฮ้
อยู่เชียงไฮ้เหมือนกันกา
เจ้าอยู่เชียงไฮ้เลยเหรอกะ
เออเต้ละกา
เต้ละกา
เต้ละกา
นั่นละกา
โอ้ยบิดแล้วนะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เลือกเป็นใครวะ
เป็นผัวมึงไง ทุกคนนะในฐานะที่เมียว่าเนี่ยรวยแล้ววันนี้มีตังค์ทุกอย่างถ้าลือเล่นนะให้พระอาจารย์ ยิ้มได้แล้วเดี๋ยวนะ
หลวงตาไข่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลวงตา
หลวงตาไข่
เอามาทำไมเดี๋ยวก็มาแหล่อีก
ที่พวกฉันมาเนี่ยให้มาทำอะไร
ให้ มา
ให้ลูกสาวฉันดูตัว
ไหนคนไหนลูกสาว
นี่ไง
ขอยนโฉมฮะ
รจนา
ได้ไล่ลูกสาวอ้วนแล้วอ้วนก็จะแบ่งสมบัติให้
เออเรามีความสามารถอะไรที่จะให้ลูกสาว
อะไรอะไร
อาแสดงแรปเปอร์ครับ
แรปเป็นแรปเปอร์เลย
แรปเปอร์ B-boy style
มึงแรปคุยกับลูกสาวอ้วนเลยไหม
Yes
โอเคโอเค
หลังหายหลังหายเลยเหรอ
โย่
เอ้ยเอ้า
เอ้ย รอแท็กซี่ต้องใช้เวลาเราเธอหันมาต้องใช้อะไรรถไฟมันมีหลายรางมีพี่เคียงข้างพี่จะไม่ไหลใจกลับบ้านไปถอนต้นไม้รอบต้นใหม่ด้วยกันเอาใบเธอพูดถึงพริกก็ต้องเผ็ดแต่พูดว่าเด็ดให้พี่ง่ายคนดีมันถูกแท้สายเปย์มันถูกใจลงพี่ใช่ไหมตีลงเธอคนดีใช่ไหม ลงพี่ไม่
ห้องอะไรอะไร
อ้าวหรือไม่เคยดูแรปเปอร์
แรปเปอร์อะไรมัน
เอาเขาแรปเปอร์อ้วก็ scratch แผ่น
แล้วแค่อะไรมาตาย
คายยับคาย ถามว่าพ่ออยู่ใต้นะ ทีนี้การ scratch แผ่นมันจะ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 ใต้ scratch แผ่น อาอยู่ล่องไปล่องไป
เฮ้ยไม่ได้ด่านะ
ไม่ได้ด่า
เย่อ่ะอ่ะอ่ะตู้รอแท็กซี่ต้องใช้เวลาเราเธอหันมาต้องใช้อะไรรถไฟมันมีหลายรางไม่พลิกขิดข้างพี่จะไม่ได้ใจกลับบ้านไปถอนต้นไม้แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วย อะไรกันเนี่ย
ไม่ได้ด่าครับ scratch แผ่นไงมันเป็นลงร่องที่สองถามว่าแม่ลือชอบกินเป๊ปซี่
รอบแรกพ่ออยู่ใต้
พ่อตายพ่อตายพ่อตาย
อ๋อรอบสอง
แม่ซี่แม่ซี่แม่ซี่
อ๋อ
แม่ชอบกินเป๊ปซี่
ไม่ได้ด่านะ
ไม่ได้อะไรครับ
ต่อต่อ เย่เอ๊ รอแท็กซี่ต้องใช้เวลารอเธอหันมาต้องใช้อะไรรถไฟมันมีไหลรางไม่พลิกเคียงข้างจะไม่ไหลใจบ้านเป็นถอดต้นไม้เราเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเอาไว้จะพูดถึงพริกก็ต้องเผ็ดเราพูดว่าเด็ดให้พี่ได้คนดีมันถูกเทสายเปย์มันถูกใจลงพี่ใช่ไหมตีลงเธอคนดีใช่ไหมได้เพราะพี่ไม่มีอยู่เธอแต่พี่จะเบิร์นจะจมไปเธอคุยกับพี่เซ็กสวัสดิ์จะเจ็ดด้วยกันเลยไป
โอ้ ขาหัก ขาหักขาหัก
ไอ้นี่แข็งแรงแข็งแรง
อ้าวแรปต่อแรปต่อ
แรปไม่ได้แล้ว
ทำไม
นี่ด้วงต่อนั่งเถอะ
ตัวอะไรวะ
ด้วงต่อด้วงต่อ
เป็นไงชอบไหมลูก
ไม่ชอบค่ะ
อ้าวแล้วไปเต้นกับเขาทำไมล่ะ
ก็หนูอินตามอ่ะ
อินตามอ่ะ อ้าวคนต่อไป
แล้วเลอะมีความสามารถอะไร
เฮาหูอยู่แล้วว่าแม่นางบ่ชอบแรปเปอร์ แม่นางชอบไอ้อย่างที่มันพิสดาร พิเศษอลังการ
โอ้
แล้วจะทำอะไรวะ
วันนี้เนี่ยเฮาจะมาโชว์ ลอยจากพื้นได้
ตัวเรื่องเนี่ย
ตัวอ้วนนี่แหละ
มีอิทธิฤทธิ์ด้วย
จะลอยจากพื้นได้ด้วยเอาผ้าคลุมและข้าก็จะลอย
เคยดูแล้ว
แต่ว่าข้าต้องขอผู้ช่วยสักหนึ่งท่าน
น้องผู้ช่วย
ขอท่านเสนามาช่วย
เสนา
เสนาหรือบ้านแพน
วันนั้นเสนามาทีดันเอาไอ้วังหินมาด้วย
กินอะไรเป็นอาหาร
ไม่ได้
ปลากระดี
ไม่ว่ามี
อ๋อมักกะโรนี
เฮ้ย พ่อได้ว่ามี
ชอบเที่ยว
จะได้ร้องตำรวจก็มาอะไรเนี่ย ผมไปทำอะไร กำลังจะร้องอยู่ เอาออกก่อนออกก่อนสิ
แต่คุณทำผิดนะ
ผมไม่มีหมายนะผมทนายความเขา
อะไรคุณ
เดี๋ยวครับคุณทนาย
ทนายอะไร